สวัสดีครับครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกับ Aduenan Vtg อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับผ้าสรงนะครับ ครับนี่เป็นผ้าสรงที่เขาใส่ที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ นี่เป็นผ้าสรง ผ้าสรงจากอินโดนะครับ จากอินโดทุกตัวทุกผืนเลยนะครับ ความสำคัญของผ้าสรงก็คือ ในวิถีชีวิตของคนสามจังหวัดนะครับ หรือว่าจังหวัดอื่นๆก็จะก็ก็มีครับ แต่สามจังหวัดก็มันก็ผ้าสรงนี่ก็เป็นวิถีชีวิตส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ มันเป็นมันเป็นวิถีชีวิต ส่วนหนึ่งของชาวบ้านนะครับ ของผู้คนในพื้นที่ในพื้นที่สามจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะมุสลิมนะครับเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าคนไทยพุทธก็ก็จะก็เห็นมีใส่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากก็คนสามจังหวัดเขาก็เอาใส่ผ้าสรงนี้เขาก็จะใส่ละหมาดกันนะครับ บางคนก็ไม่ได้ใส่กางเกงเลยนะครับ ใส่ผ้าสรงตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเลยนะครับ บางคนก็จะบางคนก็ที่เด็กเรียนปนเนาะก็จะใส่ผ้าสรงนะครับ บางคนที่จบจากปนเนาะเขาก็จะใส่ผ้าสรงตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเลยครับ บางทีก็ไปทำงานก็ยังใส่ผ้าสรงเลยนะครับ เออ นี่ก็คือ ลักษณะของการใส่ผ้าสรงนะครับ การผ้าสรงนี้ก็คือวิถีชีวิตของชุมชนสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ ที่เห็นใส่กันมากๆก็คือเขาจะใส่ผ้าสรงยันเช้าถึงค่ำเลยนะครับ อันนี้เป็นผ้าสรงผู้ชายนะครับ ส่วนมากก็จะนำเข้าจากอินโดนีเซียนะครับ เป็นผ้าเนื้อดีนะครับ ผ้าสรงชนิดนี้ก็มีความความความกว้างก็ประมาณ สี่สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็ยาว ห้าสิบ นิ้วนะครับ นี่นะครับผ้าสรงก็เป็นวิถีชีวิต ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคนสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ ของคนสามจังหวัดชายแดนใต้เขาจะใส่ละหมาดกับผ้าสรงนี้นะครับ ผ้าสรงนี้จึงสำคัญกับชีวิตของคนสามจังหวัดนะครับ ผมก็อยากจะเล่าเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่มีเวลา วันนี้ก็มีเวลาก็เลยมาเล่าเกี่ยวกับผ้าสรงนะครับ ผ้าสรงครับ มีหลายแบบนะครับ ผ้าสรงครับ มีเนื้อดี มีเนื้อไม่ดีนะครับ จากราคา หนึ่งร้อยไปจนถึง หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ หรือว่า สองสามพัน นะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นยี่ห้อ Made in Indonesia นะครับยี่ห้อ Atlas นะครับนี่เป็นผ้าที่โด่งดังนะครับ ผ้านี้นะครับ ผ้าสรงก็ก็มีมีมีหลายสีนะครับ ก็มีหลายแบบนะครับเนื้อผ้าเนื้อผ้าเนื้อผ้านิ่มแล้วก็เนื้อผ้าแข็งแล้วแต่คนที่ชอบอยากจะใส่แบบไหนก็ ก็เลือกหาซื้ออย่างที่ชอบนะครับ ก็แต่ที่สวยที่สุดก็คือเป็นผ้าจากอินโดนีเซียนะครับ ราคาหลักร้อยถึงหลักพันครับ สองสามพันนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยนะครับ ผ้าสรงนี้ไม่เหมือนที่พวกพม่าใส่นะครับที่พวกพม่าใส่ผมก็เห็นนะครับไปทำตาม ตามตลาดนัดนะครับ แต่ของพม่าใส่เขาก็จะเป็นผ้าสรง เกรดไม่ค่อยดีนะครับมันเป็นผ้าลายสก๊อตเล็กๆสก๊อตเล็กๆนะครับ ไม่ใช่ดูถูกนะครับผมก็พยายามแต่การใส่ก็ก็ยังไม่เหมือนครับ คนคนพื้นที่สามจังหวัดเขาก็จะม้วนนะครับแต่พม่าเขาก็จะใส่แบบ แบบเสียบเสียบแบบนั้นอ่ะ อ่านี่สีม่วงนะครับก็เป็นงานอินโดนะครับนี่เป็นก็ก็ตรามะม่วงนะครับ ครับผืนนี้นะครับ สวยดีนะครับ ลายดีดีมากเลยนะครับ ผ้าสรงของอินโดนีเซียก็แตกต่างกับของ ที่พม่าอยู่ใส่นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับ คนละเกรดเลยนะครับ จะบอกว่าทางใต้ว่าคนมาเลก็ จะใส่สวยกว่านะครับ สวย สวยกว่าที่พม่าเขาใส่นะครับ นี่นะครับผ้าสรงนะครับ ผ้าสรงมีความสำคัญนะครับกับวิถีชีวิต ของคนมุสลิมนะครับ นี่นะครับ ครับผ้าสรงก็ นี่ก็เป็นผ้าสรงของเฉพาะที่มานำเสนอวันนี้ก็คือเฉพาะของผู้ชายนะครับของผู้หญิงก็มีนะครับ ของผู้หญิงเขาก็จะใส่ เป็นวิถีชีวิตประจำวันเหมือนกันนะครับ ใส่ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำนะครับผ้าสรงนะครับ ผ้าสรงจึงสำคัญกับ คน คนในพื้นที่นะครับพื้นที่สามจังหวัดนะครับโดยพิเศษนะครับ นี่ก็เป็น ผมก็ วันนี้ก็มามาเล่าเกี่ยวกับผ้าสรงของผู้ชายนะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นผ้าสรงนะครับ ที่เราภูมิใจนะครับ ใส่แล้วก็มีความสุขนะครับอุ่นใจนะครับผ้าสรงนะครับ เพราะบรรพบุรุษของเราก็ใส่ผ้าสรงมาตั้งแต่นมนานแล้วนะครับ ข้อดีข้อดีของการใส่ผ้าสรงก็คือใส่แล้วมันสบายนะครับมันไม่ร้อนนะครับมันไม่คับนะครับ คนที่นี่คนที่สามจังหวัดนะจากเช้าถึงค่ำก็จะใส่ผ้าสรงนะครับบางทีนอนก็ยังใส่ผ้าสรงนะครับ ก็คนที่นี่นะครับ ก็ละทิ้งผ้าสรงไม่ได้เลยนะครับอย่างน้อย ถ้าใส่กางเกง เวลาละหมาดเขาเขาก็ ต้องใส่ผ้าสรงอยู่ดีนะครับ บางทีก็เผลอๆนะครับ ไม่ทันไม่ทันถอดนะครับ มี เพื่อนๆก็มีธุระมาชวนก็จะไปกับผ้าสรงนี้เลยครับแต่ว่าไม่เป็นไรผ้าสรงสะอาดนะครับเราก็สามารถไปไหนมาได้เป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยนะครับในสามจังหวัดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา ไม่ได้ใส่กางเกงแล้วว่าใส่ ใส่ผ้าสรงไปไหนตอนไหนไปกินงานเลี้ยงไป ไปไปงานสุเหร่า ไป ไปงานต่างๆเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้แอนตี้เลยนะครับ เขาก็ไม่ได้ไม่ได้มองมองไปทางอื่นนะครับมองไปทางที่ไม่ดีนะครับเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่นะครับ สำหรับคนที่ไม่ใส่กางเกงเลยจะใส่ผ้าสรง ตลอดทั้งวันทั้งคืน คนนี้ก็ก็ไม่แปลกเลยนะครับปกติเป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับ ผมก็เลยจึงมานำเสนอมาเล่าเรื่องนี้นะครับ อันนี้นะครับ ครับสำหรับผมก็วันนี้ผมก็ผมก็ ดีใจนะครับมีความภาคภูมิใจนะครับที่ไม่ได้มาได้ได้มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับผ้าสรงในวันนี้นะครับ เพราะจะได้ให้คนทาง ทางภาคอื่นนะครับหรือว่า ประเทศอื่นจังหวัดอื่นนะครับคนที่ดูคลิปผมนะครับเขาจะได้รู้ว่าอ๋อ คนพื้นที่นี้ก็ก็ อ๋อการใส่ผ้าสรงแบบนี้แบบนี้วิถีชีวิตของเขาก็เป็นแบบนี้ผ้าแล้วก็ผ้าสรงก็มีความสำคัญ อย่างนี้อย่างนี้เออที่เห็น ที่เห็นใส่อยู่กันเกลื่อนที่สามจังหวัดก็ก็เพราะเห็นนี้เองอย่างน้อยก็ช่วงละหมาดก็ต้องใส่ผ้าสรงอยู่ดีนะครับ นี่แหละนะครับที่ผมอยากนำเสนอนะครับ ผ้าสผ้าสรงจึงมีความสำคัญกับ กับคนในพื้นที่นะครับไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่นะครับ ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายนะครับ วิถีชีวิตเกี่ยวพันกับผ้าสรงผ้าสรงตลอดทั้งทั้งวันเลยนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ ครับสำหรับลวดลายผ้าสรงนะครับก็มีลวดลายหลายแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นสีม่วงก็ลายก็เอกลักษณ์เอกลักษณ์ของอินโดนะครับเจ้าของผลิตนะครับ ก็จะมีแต่ผมชอบนะครับลายนี้นะครับ ผมชอบมากเลยนะครับเวลาซื้อผมก็จะหาลายที่แปลกๆนะครับ ที่เป็นบางคนก็คนแก่ก็จะใส่แบบลายสก๊อตแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยชอบนะลายสก๊อตผมชอบลายแปลกๆแบบนี้นะครับ มันดูมันดูทันสมัยดีนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผ้าสรงนะครับเอ่อมีลายสก๊อตแล้วก็มีลายลายลวดลายแล้วแต่ลายที่ เขาทำแล้วก็แล้วก็มีมีแบบสีเดียวก็มีนะครับ นี่นะครับ สีสก๊อตก็มีนะครับ นี่นะครับ ครับ สำหรับเรื่องราวผ้าสรงของคลิปผมนะครับ ก็มีวันนี้ขอมาเล่าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าจะให้ผมอธิบายก็ยังมียาวอีกนะครับ แต่ผมก็ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าก็ ยังไม่มีโครงการนะครับว่าจะเอาโครงการ คลิปคลิป แบบไหนดีนะครับก็ ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ วัสสลามครับ